Welcome to บ้านคำบอน School. My name is Atishanan Chantanet. I am in grade five. Today I would like to introduce our school. Let's get start. โรงเรียนบ้านคำบอนตั้งอยู่ที่บ้านคำบอน หมู่ที่ สิบ ตำบลหัวนาคำ อำเภอศรีธาตุ จังหวัดอุดรธานี ก่อตั้งเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาอุดรธานีเขต สอง วิสัยทัศน์ โรงเรียนบ้านคำบอน เป็นชุมชนแห่งการเรียนรู้ ก้าวสู่สมัยเทคโนโลยี มีคุณธรรมและความรู้ ตามเกณฑ์มาตรฐาน ประสานชุมชนเป็นมิตร น้อมนำเศรษฐกิจพอเพียง เอกลักษณ์ บรรยากาศร่มรื่น สดชื่นน่าอยู่ อัตลักษณ์ วินัยดี วจีไพเราะ สีประจำของโรงเรียน สีน้ำเงิน เหลือง
เรื่องขยะก็เป็นปัญหาสังคมที่ทุกชุมชนทุกสังคมให้ความสำคัญแล้วก็เป็นวาระแห่งชาติ โรงเรียนบ้านคำบอนก็เล็งเห็นความสำคัญในเรื่องการบริหารจัดการขยะ จึงมีนโยบายในการลดปริมาณขยะ หรือโรงเรียนปลอดขยะ ที่เราเรียกกันว่า Zero Waste School ดังต่อไปนี้
นวัตกรรม Waste Zero Model มาใช้ในการกำจัดขยะในโรงเรียน แนวคิด มีการนำเข้าข้อมูลด้านปัจจัย Input โดยการใช้หลัก โฟร์ เอ็ม ในการบริหารจัดการนำไปสู่กระบวนการ Waste ก่อให้เกิดผลลัพธ์ที่ได้คือ Zero โรงเรียนบ้านคำบอนประสบปัญหาขยะมูลฝอยเพิ่มขึ้นทุกวัน สาเหตุหลักมาจากพฤติกรรมการซื้อขนมและอาหารที่มีบรรจุภัณฑ์ทิ้งมาก รวมถึงขยะเอกสารการเรียนและกล่องนมที่จัดการไม่ถูกวิธี จึงเกิดการสะสมของขยะที่ย่อยสลายยาก โรงเรียนบ้านคำบอนมีนโยบายจัดการขยะอย่างเป็นระบบ โดยดำเนินโครงการโรงเรียนปลอดขยะ Zero Waste School ปลูกฝังการลด คัดแยก และใช้ขยะอย่างถูกวิธี พร้อมส่งเสริมความร่วมมือระหว่างครู นักเรียน ผู้ปกครอง และชุมชน เพื่อสร้างโรงเรียนสีเขียวอย่างยั่งยืน เข้าร่วมโครงการ Eco School ระดับต้น เพื่อพัฒนาโรงเรียนทั้งระบบ ส่งเสริมให้นักเรียนมีความรับผิดชอบและตระหนักต่อสิ่งแวดล้อม เมื่อโรงเรียนปลอดขยะ สิ่งแวดล้อมจึงดีขึ้น โรงเรียนบ้านคำบอนเห็นความสำคัญของการจัดการขยะ จึงพัฒนาหลักสูตรท้องถิ่นด้านสิ่งแวดล้อม เพื่อปลูกฝังความรู้และทักษะการคัดแยกขยะตั้งแต่วัยเรียน บูรณาการกับการจัดการเรียนรู้ และจัดกิจกรรม แยกขยะก่อนทิ้งให้ถูกที่ถูกถัง เพื่อให้ผู้เรียนเข้าใจและนำไปใช้ได้จริง รวมถึงกิจกรรม กิจกรรมการให้ความรู้เรื่องการคัดแยกขยะกับนักเรียน หลังกิจกรรมเคารพธงชาติ กิจกรรมการให้ความรู้เรื่องการคัดแยกขยะกับนักเรียน ผ่านช่องทางการประชาสัมพันธ์ต่างๆ กิจกรรมการบูรณาการในกิจกรรมเรียนการสอน กิจกรรมโรงเรียนปลอดถังขยะ กิจกรรมการเดินรณรงค์วันปลอดขยะ กิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์วันสถาปนาลูกเสือแห่งชาติ กิจกรรมใช้ขวดพลาสติก เพิ่มพื้นที่สีเขียวให้กับห้องเรียน กิจกรรมจิตอาสาสร้างโลกสีเขียว โรงเรียนบ้านคำบอนจัดการขยะตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง โดยคัดแยกเศษอาหารมาทำปุ๋ยชีวภาพ ใช้ปลูกพืชผักในโรงเรียน และสร้างรายได้เพิ่ม โรงเรียนบูรณาการการคัดแยกขยะในวิชาต่างๆ เช่นวิทยาศาสตร์ ให้เข้าใจประเภทและการย่อยสลาย สังคมศึกษา ให้ตระหนักผลกระทบต่อชุมชน พร้อมจัดกิจกรรมออกแบบระบายสีและประดิษฐ์สื่อจากวัสดุเหลือใช้ เพื่อเรียนรู้อย่างสร้างสรรค์และรักสิ่งแวดล้อม ผู้เรียนได้มีส่วนร่วมในกิจกรรมรักษาความสะอาด ดูแลเขตรับผิดชอบของตนเอง มีบทบาทสำคัญในการคัดแยกขยะอย่างถูกวิธี จัดทำป้ายนิเทศให้ความรู้เกี่ยวกับการคัดแยกขยะในโรงเรียน การรวบรวมข้อมูลเพื่อจัดทำเส้นทางการจัดการขยะทั้ง สี่ ประเภท โดยใช้หลัก สาม อาร์ ส่งเสริมการลดขยะที่ต้นทาง Reduce โดยให้นักเรียนและบุคลากร ใช้กระบอกน้ำส่วนตัวแทนการใช้แก้ว ช่วยลดปริมาณขยะพลาสติกในโรงเรียน เป็นการปลูกฝังพฤติกรรมการใช้ซ้ำและมีความรับผิดชอบต่อสิ่งแวดล้อม ส่งเสริมการใช้วัสดุเหลือใช้ Reuse เช่น กล่องกระดาษ กล่องนม ถุงนม ขวดพลาสติก ถาดไข่ มาประดิษฐ์เป็นสื่อการสอนและนำมาใช้ให้เกิดประโยชน์ ช่วยลดปริมาณขยะ และใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่า กิจกรรมเพื่อนำขยะกลับมาใช้ประโยชน์ รีไซเคิล โดยการทำปุ๋ยหมักชีวภาพจากเศษอาหาร เช่นเศษอาหาร เศษผัก ผลไม้ และใบไม้แห้ง ช่วยลดปริมาณขยะอินทรีย์ที่ต้องนำไปทิ้ง และมีการนำเศษวัสดุเหลือใช้มาประดิษฐ์เป็นสื่อการเรียนการสอน เช่น ชฎาจากกล่องนม ไมโครเวฟกล่องกระดาษ เอ สี่ ผลสำเร็จและความยั่งยืนของโรงเรียนปลอดขยะ หลังดำเนินโครงการโรงเรียนปลอดขยะ ครูและนักเรียนเข้าใจและให้ความร่วมมือในการลดและคัดแยกขยะ ทำให้โรงเรียนสะอาด ไม่มีถังขยะ มีสภาพแวดล้อมน่าอยู่ ส่งเสริมการเรียนรู้และปลูกฝังความรับผิดชอบต่อสิ่งแวดล้อม จัดการขยะเป็นกิจวัตรและวัฒนธรรมองค์กร พร้อมบูรณาการในทุกวิชา ครูและบุคลากร บูรณาการการเรียนรู้ เน้นสร้างจิตสำนึกรับผิดชอบต่อสิ่งแวดล้อม นักเรียนร่วมคัดแยกขยะตามหลัก สาม อาร์ และนำไปใช้จริง สู่การเป็นโรงเรียนปลอดขยะอย่างยั่งยืน สอดคล้องกับเอกลักษณ์ บรรยากาศร่มรื่นสดชื่นน่าอยู่
ถังเหลือง ขยะรีไซเคิล เช่น ขวดพลาสติก ถุงพลาสติก ขวดแก้ว กระป๋อง กล่องกระดาษ และกระดาษ
ถังเขียว ขยะย่อยสลายได้ เช่น เศษอาหาร เปลือกผลไม้ เศษผัก เศษใบไม้แห้ง
ถังสีน้ำเงิน ขยะทั่วไป เช่น ซองขนม กล่องโฟม ถุงพลาสติก ภาชนะปนเปื้อนอาหาร
ถังแดงขยะอันตราย เช่น ถ่านไฟฉาย ยาหมดอายุ อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ วัตถุไวไฟ